หารจานเดียว ทั้งข้าวน้ำพริกลงเรือข้าวคลุกกะปิ
สวัสดีครับ สวัสดียามสวยๆของวันพฤหัสเนาะครับเนาะ
ครัวคุณนุ่น
มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ส่วงอยู่พี่น้อง
กลางทางถนนชยา
<laughs> มื้อวานก็เดินทางไป
9 โมงเช้าถึง 2
ส่งปุ๋ยครับผม
ทั้งโซน
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจการของเจ้าของนี่แหละครับ เอาไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของเนาะ กลับมามื้อนี้ก็
566
ใกล้แล้วครับผม มื้อนี้ก็วันศุกร์ครับผม วันศุกร์ละ
อิ่มอร่อย
วันศุกร์ที่ 29 นะครับผม วันศุกร์ที่ 29 กันยายนมื้ออื่นครับก็สิฮอดมื้อ ที่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับรอคอยกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับของหมอลำคณะเพชรลำเพลินครับผมไปม่วนนำกันเด้อครับถ้าผู้ใดสะดวกแล้วก็ว่างๆเนาะเดินทางได้ก็ไปครับผมส่วนผู้ใดที่อาจสิบ่ได้มีโอกาสเดินทางไปหน้าเวทีนะครับเนาะก็ซื้อบัตรซื้อปีก็ได้ครับตอนนี้ก็ยังทันอยู่149คะแนนเท่านั้นนะครับเป็นกำลังใจให้กับศิลปินในวงเพชรลำเพลินเป็นกำลังใจให้กับหมอลำคณะเพชรลำเพลินและ
ผมแบบ
อีกหนึ่งกำลังใจดีๆจากพี่น้อง FC ก็คือเป็นกำลังใจให้น้องคำหลานี่ล่ะ
ปลายผมพัง
ขอให้น้องคำหลา
ด้วย
แสดงนะ
ใช้ยัง
เทิงเวทีขอให้น้องคำหลาร้องเพลงเทิงเวทีในมื้ออื่นนี่ ม่วนๆม่วนๆกันแหละกันครับผมให้เสียงหองให้เสียงสดใสนะครับให้องค์ลงเนาะครับเนาะจะได้กับเป็นกำลังเอกกำลังใจให้กันละกันแล้วก็ว่ามื้อวานที่ผ่านมากะ
ต้องกรีนไบ
ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเพลงของ
ประเทศไทยเท่านั้นและยังมีสูตรให้เลือก
พระเอกเต้อัธชัยเพชรลำเพลินนะครับกราบพ่อแลลูกแพ้รักมื้อวานนี้ผมก็ ฟังอยู่เบิดมือคือกันครับผมแล้วก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆท่านก็สิฟังอยู่เบิดมือ <laughs> คือกันกับผมนี่ล่ะก็ย้อนว่าแต่เฮาฮักก็ย้อนว่าแต่เฮาเชียร์เนาะ เป็นศิลปินคนหนึ่งอยู่ในคณะหมอลำเพชรลำเพลินครับผมก็เชียร์ให้กำลังใจเต็มที่เต็มร้อยนั่นละยอดวิวสิได้ส่ำใด ก็อย่ามันครับผม อย่างน้อยๆกำลังใจมันมีให้เต็มร้อยอยู่แล้วเนาะ มามื้อนี้ก็บ่ได้มีอิหยังหลายดอกครับพี่น้องครับผมก็ สิมาเปิดเพลงนะครับผมม่วนๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนรายการ93 Love FM และก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผม FC อยู่ใน YouTube ได้ฟังและก็ได้ม่วนไปพร้อมๆกันเนาะหนึ่งผลงานเพลงของน้องสาวคำหลาครับคำล่าลำละครเพชรลำเพลิน เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าหอบฝันข้ามโขง ฝากเพลงเพลงนี้ ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ ของแฟนรายการ 93 Love FM ด้วยนะครับ <laughs> เปิดก่อนครับเปิดก่อน
ข้ามโขง
เดี๋ยวมื้ออื่นก็
ฟังไทย
เดินทางประมาณสัก 10 โมงเช้า 11 โมงเช้านี่แหละครับผมน่าสิไปฮอดบ้านแพงประมาณ
สวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน
เดี๋ยวเด้อ ประมาณบ่ายโมงครับ
สะอ่อนแสนเสียง
น่าสิไปฮอดประมาณบ่ายโมงเนาะ
น้ำใจ
ก็กว่าสิแวะกินข้าวกินหยังก็กว่าสิฮอดนำล่ะครับ
ทั้งคนเหลือ น้ำตาสิไหล
ไปฮอดประมาณบ่ายโมงก็
ยามได้ออก
คือสิเซินแถวๆบ้านแพงไปก่อนเนาะ เก็บคลิปเก็บบรรยากาศด้านหน้าเวที แล้วก็ไปปูสาดจองไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันสิเต็มก่อน <laughs> <coughs> ก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ยังปั่นได้อยู่เนาะยอดวิวเพลงกราบพ่อแลลูกแพ้รักเนาะครับจะได้กะฝากเป็นกำลังใจให้ พระเอกเต้อัธชัยเพชรลำเพลินนำแหน่เด้อครับผมว่างๆก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปกดไลค์เข้าไปแชร์เพลงม่วนๆให้เพิ่นแหน่เป็นเพลงจังหวะลำเพลินครับม่วนอีหลีลูกคอของพระเอกเต้เนี่ยสุดยอดแฮง เดี๋ยว
หอบฝันข้ามโขงมาด้วยใจหวังว่า
ไปมื้ออื่นนี่ล่ะหน้าเวที ผมสิฟ้อนหวานๆอัดคลิปมาให้เบิ่งครับ
อยากเป็นหมอลำสาวลาว
<laughs> จักสิออกมารูปแบบใดเนาะพี่น้องเนาะก็ท่าเบิ่งเอากันแล้วกันครับผม
น้อย ตามหาสาวถิ่นคำละเลียงคอ
ก็คือสิได้พ้อ ยูทูบเบอร์หลายๆช่องหลายๆคนครับเอื้อยๆอ้ายๆเพิ่นเนาะ
แดนไทยเขาว่าวิไลงานสวนสัว มีเพียงนักเรียนติดตัว
แล้วก็อีกเรื่องนึงครับพี่น้องครับ ตอนนี้
สมัครไปทั่วหลายวงหมอ
คลิปของผม ทุกๆคลิปเนาะ ก็สิมีโฆษณาเข้ามาครับผม เขาเอิ้นว่าหยังก่อครับเปิดสร้างรายได้บ่ โฆษณาเข้ามากะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC น้องคำลา FC เพชรลำเพลินทุกท่านที่เพิ่นเข้ามาชมคลิปเด้อครับผม อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับผม อย่างน้อยๆมันก็สิเป็นการสร้างรายได้เนาะและก็รายได้ก้อนแรก
เก็บผ้าเสื้อมาสิเมื่อริมโขงเก็บความฝันเฮาถม
ก็น่าสิเฮ็ด เพิ่มหยังก่อครับมาลัยกำลังใจมาลัยน้ำใจนะ
จบลงเพียงนี้
จากช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนี่ล่ะก็สิเฮ็ดมาลัยงามๆไปคล้องใส่คอน้องคำลา
มีสาวสวรรค์นะเขตเพชรก็คือเพชรเด็กดูเพชรลำเพลิ
แต่ก็บ่ฮู้คือกันครับว่า เงินก้อนแรกถ้าสมมุติว่าได้จาก YouTube แล้วเนี่ย
น หัวหน้าเพิ่นโทรส่วนเซิน
มันสิได้จักบาทเนาะ
งามตาบังเอิญ
ได้น้อยได้หลายก็เงินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ความดีใจ ไป
แต่ก็นั่นล่ะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนำแน่ถ้าได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อ
ตาผิวก็ตา
แล้วก็ท่านใดที่
ละคน
เพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วก็ยังบ่ทันได้กด Subscribe ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง
อาจารย์สวัสดิ์บรรเลงดนตรีช่วยหนุ นเป็นไอเป็นอุ่นให้คำลามีแห
ก็กด Subscribe กดติดตาม นะฮะกดกระดอกกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนำแน่กันแล้วกันเนาะครับเนาะ
งใจ
ตอนนี้ยอดวิวเพลงหอบฝันข้ามโขงน้องคำลาก็อยู่
เกือกคุณละเด้อ
1,300,000 กว่าๆแล้วนะครับ
ไปเกือกคุณละเด้อแม่
ก็เป็นกำลังใจให้น้องคำลาตลอดไปนั่นแหละก็สิเปิดเพลงเพิ่นเรื่อยๆ
แก่
สลับสับเปลี่ยนของ
คือสีสวงเสา
อาจจะเป็นเพลงแม่พรพิรดี
ฟ้า
และก็ที่สำคัญเนี่ยบ่ลืมเลยครับผมนั่นก็คือเพลงของพระเอกเต้
คือเสียง เป็นแฟน ยังเมื่อบ่ได้
อัธชัยเพชรลำเพลินนะครับกับเพลงกราบพ่อแลลูกแพ้รักนั่นเองนะครับ
ขอไปไกลสุดฟ้า ตลอด
ว่างาน ในวันที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบาย เมื่อวานนี้ครับผมจะเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะมีพระอาจารย์จากวัดได้สักอย่างนี่แหละครับผมเพิ่นเขามาจ้างมาว่าจ้างหมอลำคณะเพชรลำเพลินไปแสดงในวันที่2พฤศจิกายนนะครับ
ลาสิมวนเด้อ
กะอุ้ย ดีอีหลีครับพระอาจารย์นอกจากเพิ่นสิมาว่าจ้างแล้ว
คักแน่
เพิ่นก็หอบ
น้ำเสียงยังแยังแย่
กับข้าวกับน้ำ วัตถุดิบต่างๆที่เอามาเฮ็ดเป็นเมนูอาหาร
อภัยลาแน่เด้อ บ่ได้เพอ
พวกผักพวกผล ไม้เนี่ยนะครับเต็มหลังรถเลยโอ้ยพระอาจารย์เพิ่นก็ดีครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็เป็น
ไปขอให้
FC หมอลำเพชรลำเพลินด้วยกันเนาะครับเนาะ
บุญแล้วหากแพง ก็บุญแล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าสิเปิดเพลงเดียว ก็คิดลิตนอันน้องเต้ย เปิดต่อซะไปยังเลยพี่น้อง <laughs> เปิดต่อเลยเนาะ บ่เรื่องอะไรก็บ่ต้องมาจงไว้ อ่ะไปม่วนกันต่อกันแล้วกันครับผมปั่นวิวซอยกันแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการโปรโมทเพลงของ พระเอกเต้อรรถชัยนำครับผม เปิดอยู่คลื่นวิทยุ 93 Love FM เป็นคลื่นเพลงสตริงดอกครับผม แต่ว่าหัง <laughs> ลักเปิดเพลงลูกทุ่งหมอลำนำกะยาครับใจมันมัก ซิงเกิลแรก ของพระเอกสุดหล่อเต้อรรถชัยเพชรลำเพลิน ฝากผลงานเพลงนี้ไว้ในอ้อมกอดอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับกราบพ่อแลลูกแพ้รัก
ละกราบพอแล้ว ลูกแพ้แล้ว
จวดคนฟังก็สิตกใจอยู่
ความหักบ่มีแวว
เปิดสองเพลงซ้อนเนาะ
สิคืนคงดอกคือเก่า
บรรยากาศใกล้เที่ยงแล้วครับผมอีก1 ชั่วโมง
คนที่ลูกพาเขา
ก็สิเที่ยง
มาขอพร
ฮอดเวลา
มือนั้น
กินข้าวเที่ยงกันเนาะ
สาบานไว้สิบ
เฮ็ดหยังกิน่เที่ยงเนาะ
ลา
ผมคืออยากกิน ตำส้มบักหุ่งแท้เนาะ
แต่ว่ามือนี้นะ
มื้อนี้ก็ยอมรับอยู่ครับว่ามาแบบบ่ส่วง
นี่นะ เขาบอกว่าสิขึ้นดอ
เพราะว่ามื้อวานกลับไปส่งปุ๋ยอยู่บ้านเสี่ยวเจ้าของเนาะ
ง
นอกจากสิไปส่งปุ๋ยแล้วเราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปนำเนาะ
กราบพอแล้ว น้ำตาน้อ
มันก็ไหลติล่ะบัดนี้
งซอยดลใจ
มันก็ไหล
ให้ลื
ทั้งผมทั้งเสี่ยวนี่แหละครับไหลไปนำกันลองซองลองซอง
มคำ
ปานน้ำโขงเนาะ โอ้ยมื้ออื่นเพลงนี้ผมบ่พลาดเลยครับ หน้าเวทีนี่ฟ้อนหวานๆม่วนๆนี่จวดแฮงผมว่า พระเอกเต้อรรถชัยนี่บ่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องหน้าเวทีผิดหวังแน่นอนครับเสียงเลาแบบสุดยอดเลย ฟังลูกคอแล้วเด้อม่วนคักม่วนขนาด แสดงมิวสิกก็ดีนำพร้อมแหน่แต่น้องคำหล้าก็มาร่วมแจมในมิวสิกนี่นำ เป็นสายจวด เป็นสายจวดเป็นสายเสียบ
กราบหน้าพ่อแลลูกแพ้รักเขามีเงินเต็มกระเป๋าเขามีตังล้นบัญชี
<laughs> พระเอกอยู่ในมิวสิกเนาะพระเอกเต้เพิ่นอกหัก
ผู้หญิงคนนั้น
น้องคำหล้าก็จวดมาเลยครับผม
ลูกพามากราบตอนนี้เขาจึงแอบหนีไปกับเสียเงินนา
มาปลอบใจเนาะ โช
หอบเอาน้ำตามาหน้าพ่อแลผู้ศักดิ์สิทธิ์เที่ยงแท้ปกป้องดูแลอาณา
เที่ยงแท้ อาณา
พ่อมีใจแกร่งเข้มแข็งดุจดังหินผา
หินผา
วันนี้ลูกมีน้ำตาช่วยเป่าคาถา
ตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ
ให้แข็ง ใจ โอ้ยเดนางเฮ็ดใจใดเขาแต่งกันไว้ไทยบ้านหรือซาเฮ็ดใดหนาจังสิอยู่ใดยังไทยบ้านโฮเซลเจ็บแผลแล้วน้องแฟนเก่าปางตาย
ตอนนี้ยอดวิวของเพลง กราบพ่อแลลูกแพ้รักเนาะครับเนาะ
เจ็บแผลแล้วน้องแฟนเก่าปางตายบอนพอแลดนใจใจมีห่างแห
ก็อยู่ที่ 58,479 นะครับผม
รถแห่จอดซ้ายเครื่องไฟจอดขวาเสียงควันลอยมาสีสี
จะได้กะ ซอยๆกันเด้อครับผม ซอยๆกันดันซอยๆกันแชร์
สีขาดใจ
เพลงม่วนๆเพลงนี้
บอกฟังทางนอก
ของพระเอกเตอัตชัยนะครับให้คนทั่วโลกได้รู้จักครับผม
รู้ว่าถูกแพ้เต็มใบ ร้อยสิทธิ์แค่ร้องไห้มาไหว้บอกกล่าวพ่อแล
เป็นหนึ่งผลงานเพลงนะครับผมที่ เขียนคำร้องและก็ทำนองโดยอาจารย์ซอเกษตรวิสัยนะครับและก็เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์
แค่บ่เป็นคือแวมาขอพรพอตกคันแค่บ่เป็นคือแวมาขอพรพอ
สวัสดิ์สารคามนะครับ จวดอีดีครับเว้าได้คำเดียวว่าเพลงนี้จวดแห้ง
สิ่งที่ ฝันจอจอละวันนี้บ่คือถือใจซื่อบ่ไปกวนงานเขาถือใจซื่อบ่ไปกวนงานเขามาตอนสาบานเฮาให้พอแลรับรู้
ถือใจ ได้ใจคนที่อารมณ์อกหักผิดหวังเต็มที่เต็มร้อยให้กันเพลงนี้เนาะ
สาธุสาธุเจ้าเขาจะป่าลำเนาถิ่นผู้แลนคาชัยภูมิพ่อแลรักษาเด้อพญาอาธรรม
อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องครับฝากไว้นำในเด้อ
ผู้หญิงที่มาสามารถบอนพ่อนั้นตอนเทพมาทน
มื้ออื่นก็เป็นมื้อ คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลแล้วนะครับฝากเป็นกำลังเอกำลังใจให้กับหมอลำคณะเพชรลำเพลินหลายๆท่านที่ยังบ่ได้ซื้อบัตรซื้อปี้
ในเขาไปมีสุขล้น มีคนที่มาดูแลเจ็บแท้ๆมันแปรความตายเขาได้ดีต่อเจ็บแท้ๆมันแปรความตายเขาได้ดีต่ออย่ามาจนอยู่กับลูกน้อง
และก็บ่สะดวกที่เดินทางไปหน้าเวทีนำกัน ก็ซื้อบัตรซื้อปี้ได้ครับ 149 คะแนนเท่านั้นเนาะ ส่วนผู้ใดที่สะดวกเดินทางไป พ้อผมก็อย่าลืมทักทายกันเด้อครับผม
นี่เป็นเอง บัดได้ต้องขบวนแห่สาวสาว
จักผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะก็คนก็สิ
บัดได้ต้องขบวนแห่สาวสาวมาตอนสาบานเฮาให้พอแลเพิ่นหู
ล้านแปดพุ่นละมื้ออื่นนี่ก็เด่น
ให้พอแล
จักสิไปจับจองหน้าเวทีท่านเพิ่นบ่เพราะว่าก็เดินทางจากมุกดาหารไปก็ไกลเติบอยู่ครับ
รักษาเจ้า
พุ่นน่ะพุ่นน้องคำหลาเบิ่งเด้อล่ะพุ่น สายเสียบด้วยนี่สายเสียบด้วยนี่ <laughs> ว่า เชอะเชอะ จบลงไปพี่น้องครับผมกับบทเพลงม่วนๆที่นำมาเปิดมาตอนแล้วก็มา สนับสนุนเนาะครับเนาะศิลปินในวงคณะเพชรลำเพลินครับผมนั่นก็คือเพลงของพระเอกเตนั่นละตอนนี้ทุกคนก็คือสิฮู้จักกันแล้วแล้วก็ได้ฟังกันแล้วอย่าเศร้าฟังเด้อครับผมฟังไปเรื่อยๆถ้าว่าว่างก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับผมมื้อละ5เทื่อ10เทื่อก็ว่ากันไปหรือว่าหลายกว่านั้นก็บ่ได้ว่ากันครับถือว่าเป็นกำลังอกกำลังใจและกับเพลงของน้องคำหลาคือการหอบฝันข้ามโขงนี่ก็ฟังไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะมื้ออื่นนี่แหละครับสิได้เห็นโตเป็นๆนะครับผมการร้องการล่ำนะครับผมว่าสิเป็นศิลปินท่านใดก็ตามแต่อยู่ในคณะหมอลำเพชรลำเพลินครับผมสิไปให้กำลังอกกำลังใจอยู่หน้าเวทีหน้าฮ้านพุ่นละ แล้วก็อย่างน้อยๆก็อาจสิมีย่างเข้าไปหลังเวทีแน่ได้ไปอัดขอบอัดคลิปสัมภาษณ์น้องคำหลานำเนาะจะได้ก็ฝากพ่อแม่เด้อครับผมแต่ละคลิปของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับ มีโฆษณาเข้ามาแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ฟังให้จบก่อนกันแล้วกัน เป็นการสร้างรายดอกรายได้เนาะ รายได้ก้อนแรกก็สิเฮ็ดพวงมาลัยงามๆ ไปห้อยคอให้น้องคำหล้านั่นละนะครับเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน ก็อย่าลืมติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนำนะครับ เป็นช่องยูทูบช่องน้อยๆ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมากดติดตามหลายๆ กดกระดอกกระดิ่งนำ สิได้บ่พลาดการโพสต์คลิปครั้งต่อๆ ไปของช่องเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ